อ่ะสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอามื้อนี้มาเยี่ยมยามอีกอาชีพหนึ่งพี่น้องนะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะมองข้ามนะครับ อันนี้ทางป้ายเขาล้านเพิ่นเนาะ ลำพูนรับซื้อของเก่า คือร้านรับซื้อของห้างนั่นเองพี่น้องนะครับบ้านเขาเรียกว่าของห้าง หรือขยะนะครับขยะรีไซเคิลนะครับ ของห้างอ่ะเขาไปเบิ่งทางในนะครับเพิ่น เฮ็ดกิจการจังใดนะครับเพิ่นซื้อจังใด นะครับ เฮ็ดอยู่มุมเนาะอยู่มุมติดถนนใหญ่เลยคนไก่เข้าไก่ออกเห็นง่าย นะครับถนนสายพระคนบริการนะครับ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่บ้านศรีอุดมตำบลพรเจริญเพื่อนพรเจริญจังหวัดหนองคาย อ่ะเบิ่งภายในร้านรับซื้อของเก่านะครับ เห็นปะ ส่วนมากจะเป็นพวกเศษเหล็กนะครับที่ ที่บ้านเฮาบ่ใช้ประโยชน์หยังแล้วนะนะครับ เป็นเศษเหล็กเศษค้างซึ่งเป็นขยะรีไซเคิลสามารถเอาไปล่อไปล้อมไม้ได้นะครับ เอา เขาเบิ่งข้างในนะครับ <coughs> เนี่ยของห้างตั้งแต่จุดครับพี่น้องนะครับ บางเที่ยวก็บ่ห้างดอกเขาเจ้าก็ซื้อไปใส่น้ำไห้น้ำหน้า หมอหูบินนั่นสิแกงได้เยอะแต่ก็เอาไปใส่น้ำไห้น้ำหน้าได้ นะครับขึ้นอยู่กับเฮาว่านำไปใส่บ่นะครับส่วนใหญ่แล้วถ้า <coughs> บ่ใส่ประโยชน์แล้วก็เอามาขายเนาะ พวกเครื่องดื่ม ขวดเหล้าขวดเบียร์นะครับบ้านเฮากินเหล้าเก่งเด้ นะครับนี่นะครับเฮ็ดเป็นกองเป็นกองสิเนาะ แล้วก็บรรจุพวกนี้เป็นพวกขวดพวกพลาสติกพวกอย่างนะครับเตรียมเอาขึ้นรถไปส่งร้านรับซื้อของเก่าอีกทีนึงซึ่งเป็นร้านใหญ่เนาะนะครับ เดี๋ยวเราเบิ่ง อ่ะเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งของที่เพิ่นซื้อซะก่อนเดี๋ยวเราจังไปคุยกับเจ้าของร้านเนาะนะครับ นี่พี่น้องนะครับเป็นของห้างของเก่าเท่านั้นบ่ว่าจะเป็นพวกเศษเหล็กเศษสังกะสี พวก โล่ หรือเป็นกระป๋องกระปุก น้ำมันเครื่องอย่างต่างๆก็ว่าง่ายคือของห้างที่สามารถนำกลับมาใส่ได้อีกขายเนาะอาจจะพาเขาย่างเมืองทางในจะเข้า อ่ะเพิ่นเก็บขึ้นรถแน่แล้วล่ะนะครับเก็บขึ้นรถ บรรทุกรถเตรียมเอาไปส่งแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเขามาเบิ่งโกดังที่เพิ่นรับรับซื้อแล้วก็เริ่มท่อนไว้ ท่อนไว้แล้วก็เตรียมส่งนะนะครับ บ่ว่าจะเป็นลังกระดาษเป็นสายฟืนสายไฟของห้างของเพ อ่ะนะครับร้านนี้ตั้งอยู่ ถนนสายพังค้นบึงปายบึงการคางโรงเรียนชุมชนบ้านโคกอุดมนะครับ อ่ะไผมีของห้างของเก่านะครับบ้านใกล้เรือนเคียงกะ อย่าจงให้มันหกนะครับเอามาขายแปลเป็นสินเป็นทรัพย์นะพี่น้องของห้างนะครับ ที่ ที่จริงมันหลายเด้อยู่นี่นะครับเพิ่นเก็บขึ้นรถเตรียมส่งแล้วอาจจะส่งทุกอาทิตย์ นะครับส่งโรงงานใหญ่เลยเนาะครับส่งโรงงานโดยตรงเลยนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวจังไปคุยกับเจ้าของร้านเนาะเดี๋ยวพาเขามาเบิ่งกันเพิ่นซื้ออย่างแน่นะครับ มามื้อนี้มันบ่หลายประเด็นเนื่องจากเพิ่นเพิ่นเอาออกแน่แล้วนะครับ ครับบ่ซั่นฮับปล่อยไว้มันก็สิบ่มีหม่องเก็บหม่องว่างเนาะมันหลายนะครับ นะครับส่วนนี้นะครับเป็นพลาสติก พลาสติกนะครับเขาก็แยกเป็นพลาสติกใสพลาสติกขุ่นขวดน้ำดื่ม อ่ากระปุกน้ำกรดอิหยังไปต่างๆนะครับนี่ กระป๋องนมใช่นะครับ นะครับนะครับ ปาไว้กับมันเป็น <coughs> ขยะที่ย่อยสลายยาก ปาไว้ก็หกซื่อๆเนาะนะครับก็นำมาขายนะครับ บางบ้านเขาจะก็เฮ็ดจาก เฮ็ดเป็นกองทุนขยะนะครับ รวบรวม แล้วก็จังขายเท่าเดียวนะครับ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งพี่น้องพี่แม่นบ่ได้ครับเนี่ยเป็นสถานที่สำหรับเก็บ สิ่งเก็บของเก็บขยะเนาะ นี่ครับนี่พวกนี้เป็นขวดน้ำนะครับคัด คัดเกรดคัดสีเนี่ยคันขวดเขียวก็เฉพาะเขียวก็อีกราคาหนึ่งขวดขาวก็เฉพาะขวดขาวก็อีกราคาหนึ่งสินะ หรือจะเป็นขวดน้ำกรดที่เขาเจ้าหยอดยาง อ่าหยอดน้ำกรดยางไปแล้วก็เอาขวดมาขายเนาะเป็นขยะนะครับเป็นของเก่า นะครับปาไว้ก็หกซื่อๆนะครับ ยิ่งเป็นพวกพลาสติกพวกหยังย่อยสลายยากอยู่แล้วนี่นะครับเป็น มลภาวะที่บ่ดี นะครับสามารถก็เอามาขายเพิ่นก็เอาไปล้อมกลับขึ้นมาเฮ็ดใหม่นะครับ นี่ครับทั้งรถเพิ่นก็บรรจุใส่รถไว้เลยนะครับพี่น้องเตรียมท่าส่งแล้วครับ มื้อนี้เป็นถือมื้อวันหยุดนะครับคงจะเป็นมื้อวันจันทร์นะครับจะพุ่นละ ล่องลงทางเขาอาจะมองรับซื้ออาจจะแถว พังโคนสกลอุดรนะครับโรงงานใหญ่ๆเขาจะรับซื้อเนาะ นะครับนี่เพิ่นเก็บไปเลยขวดขวดใส พัดพลาสติกใสนะครับขวดน้ำดื่มนี่เนาะพี่น้องเนาะ ซื้อแล้วผู้บางท่านก็กินน้ำเบิดแล้วก็ฟาดลงข้างทาง นะครับฉะนั้นอย่าไปเฮ็ดนะครับพี่น้องเก็บมาไว้ถ้าขายนะครับรักษาสิ่งแวดล้อมช่วยกันนะครับโลกเขาจะได้สะอาดสวยงามนะครับพี่น้องเก็บมาขายพี่น้องเป็นเงินเป็นคำเบิดนะครับนี่ นะครับฉะนั้นอาชีพรับซื้อของเก่านี่เห็นว่ารับซื้อของเก่าของห้างนี่บ่แม่นนะครับ ได้เฮือนได้ซ่านส่งลูกเต้าเรียนจบย้อนเด้อได้รถได้ล่าขี่ย้อนเด้อเนี่ยคือ รถหกล้อคันนี้นะครับก็ได้เงินจากการรับซื้อของเก่านี่แหละ <coughs> นะครับ พุ่น เป็นลังกระดาษนะครับกระดาษแข็งนะครับนี่ก็ขายได้พี่น้องนะครับสามารถเอาไปล้อมเฮ็ดเป็นกระดาษไหมนะครับ ลังกระดาษนะครับบรรจุใส่รถไว้นะครับเตรียมส่ง นะครับร้านลำพูนรับซื้อของเก่านะพี่น้องนะนะครับ ท่านมีของเก่ามียังมาขายนี่เพราะว่าจะเป็นเศษสังกะสีสังกะสีเก่าสังกะสีใหม่พวกเหล็กพวกหยังขายได้เบิดพี่น้อง นะครับแต่ก่อนนะครับพี่น้องจะเห็นรถติดมาเอาโหลติดเครื่องกระจายเสียงแล่นนำทางบ้านนั้นบ้านนี้เนาะเข้าบ้านนั้นบ้านนี้โลโลโลรถรับซื้อของห้างของเก่าเด้อและใครขี้เกียจเนาะแต่เข้าก่อนๆเขาจะสะทุ่งเป็นเล็กน้อยนะครับเขาเจ้าก็เฮ็ดจังซั่น หลังๆมานี่นะครับโลกออนไลน์มันกว้างขึ้นนะครับเพียงแค่เฮาโพสต์ อ่าผ่านเพจผ่านหยังนี่นะครับเขาหูจักเขาก็นำมาขายเนาะพี่น้องเนาะ นะครับใส่โลกซุมื้อนะมันเป็นการค้ายุคดิจิตอลนะครับพี่น้องบ่ได้แล่นหาซื้อคือเก่าแล้ว แต่เขาติดมักอะโหลเด้โลโลหนึ่งสองสาม รถรับซื้อของเก่ามีของห้างของเพมาแลกมาขายเด้อ ซุมื้อบ่ได้เฮ็ดจังซั่นพี่น้องนะครับเพียงแต่ ติดป้ายขึ้นนะครับ โพสต์ผ่าน Facebook อ่าผ่าน YouTube ผ่านหยังนี่ก็ คนหูจักแหละเขาก็มาขายเนาะบ้านใกล้เรือนเคียงมาขายนะครับมันก็มีหลายร้านพี่น้องนะครับการซื้อกันราคาก็แตกต่างกันไปนะครับไผซื้อถูก ให้ราคาดีอัธยาศัยดีเนี่ยลูกค้าก็หลาย หน้าบูดคือจังปนข้างขึ้นกับบุญผู้อยากขายให้บันได นะครับการการค้าการขายเนี่ยนะครับมันก็ต้อง อัธยาศัยมันนะเป็นตัวนำเนาะนะครับอ่าเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านมั้งด้วยนี่ อ่าหลังจากเลาะเบิ่งของห้างของเพมาโดนแล้ว นี่ ถ้าผู้ใดมีไอเดียก็สามารถซื้อไปประดับตกแต่งได้ด้วยนี่นะครับ นะครับบ่แม่นว่าย่างห้างเนี่ยนะครับอ่าผู้มีแนวผู้มีหัวคิดผู้มีไอเดียก็สามารถซื้อไปประดับตกแต่งสวนตกแต่งสถานที่ได้ ส่วนนี้เป็นขวดนะครับเป็นขวดแก้วขวดยังนะครับที่บรรจุกระสอบเตรียมเอาขึ้นรถ ไปส่งเนาะนะของห้างของเขา ซุ้มไก่เนี่ยบ่ได้ซื้อ <laughs> จังมาได้บ่ซุ้มไก่ต้องใช้เป็นของเจ้าของส่วนเจ้าของร้านนะครับ เพราะว่าซุ้มไก่คือสิบ่ซื้อเนาะ <coughs> ฮะไปเบิ่งสมนาเจ้าของร้านนู้นบ่ใช่แล้วผู้ใดล่ะเจ้าของร้าน เจใหญ่บ่ นี่ผู้
ของอยู่ไสล่ะ
อันนี้ผู้บริหารใหญ่ครับผู้จัดการใหญ่ตัวนี้
โอ้ยมาสั่งเฮ็ดเนาะ
ดูแลความเรียบร้อยของร้านนะครับ ดูแลความเรียบร้อยของร้านผู้บริหารนะ
สิหนีล่ะหนีล่ะสิหนีล่ะหนีล่ะ
อ่าอันนี้ผู้บริหารใหญ่นี่คือผู้จัดการ จัดการทุกอย่างแบกเองขนเอง <laughs> ถือไปใส่ละหันเบิดแล้วบ่ บ่อันมันยังน้ำเหลืองๆใสๆบ่ยังนะบ่ อ่ะแนะนำลูกค้าด้วยพบปะแฟนคลับด้วย ร้านอยู่ทางใดอ่าร้านอยู่ทางใดซื้อเสียงเรียงน้ำอยู่ไส
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวร้องเพลง
อ่า อ่าเว้าไปข้าแม่ค้าได้สิขี้อายนี่ อ่านะครับร้านเจมดเอออยู่ป้ายพี่น้องจะเห็นนะบริหารงานโดยเจมด นะครับน้องมดคนสวยเจ้าของร้าน รับซื้อของเก่าเปิดเปิดมาก โอ้ยรถอะไร
เอ้ยมาไก่เลยให้หลายไงอยู่นี่โอ้ย
<laughs> เปิดมาจากปีแล้วเนี่ย
เปิดมาแปดปีค่ะ
แปดปีแล้วนะครับ
แปดปีแล้ว
อ่าเริ่มจากจุดเล็กๆนะครับอ่าเล่าประวัติก่อนที่แรกพ่อของเพิ่นเนี่ยนะครับ เอาสามล้อด้วยนะอ่าสามล้อ
ค่ะ
สามล้อหาแลกตามบ้านต่างๆนะ
สามล้อ
อ่าหาแลกตามบ้านต่างๆหลังๆมากก็เริ่มขยับขยาย เฮาแลนหาซื้อจังสั้นมาอาจจะบ่สะดวกว่าซั่นเพิ่นก็เลยมันลองเปิดการรับซื้อลองเบิ่งก็ได้รับการตอบรับดีก็พอดีลูกเพิ่น เรียนจบเรียนยังมาก็มาสืบสานก็ต่อกันมาเรื่อยๆจังซี่ล่ะจนกระทั่งแปดปีมีสองสาขาอันวะ
สองสาขาจ้า
อ่าอันนี้อันนี้สาขานี้เจมดบริหารงานอีกสาขาหนึ่งบ้าน
ดงเสียด
บ้านดงเสียดพูนทางออกไปดอนยะนางพี่น้องอันนั้น อ่าพี่ชายของเพิ่นนะครับ บ่าวรถบริหารงานอยู่หันเนาะมีสองสาขาลำพูนหนึ่งลำพูนสองตัวนี้ลำพูนหนึ่งแม่นบ่
อันนี้ลำพูนหนึ่ง
อ่านี่ลำพูนหนึ่งอยู่พุ่นลำพูนสอง ห้อยถามที่มาของซื้อร้านได้มากแสนนอลำพูนเนาะเจ้าของร้านคือบ่ได้ซื้อลำพูนเนาะ
น้ำปากกาน้ำปากกา
โอ้น้ำปากกา
น้ำปากกา
น้ำปากกาน้ำแฝง
น้ำแฝง
เออคือจังขวัญใจ ชาวทุ่งนี่ล่ะซื้อจริงบ่มีไผฮู้ใครว่าขวัญใจ ชาวทุ่งฮู้แล้วอ้าวรบกวนเจ้าของร้านเพิ่นก็เลยเฮ็ดเวียกไปนำคุยไปนำ อ่ะพายางเบิ่งเนาะเนาะนี่ละนี่ครับของเก่าเด้อนี่เด้อของห้างของเก่า แต่กิมสิมีรถเลาะซื้อดอกเนาะเปิดเพลงไปนำทางพร้อม อืมอันนั้นเป็นตำนานไปแล้วซึ่งเมื่อนี้เป็นการค้าของเก่าแบบยุคดิจิตอลดิจิตอลใส่ออนไลน์เป็นประโยชน์ อันนี้กระป๋องเบียร์พี่น้องนี่นี่ก็ราคาหนึ่ง อ่าพวกขันอยู่ในกล่องในกล่องนี่ก็อีกราคาหนึ่งขันเอามาเป็นขวดอีกราคาหนึ่งอ่ะสำหรับราคาเขาขอสงวนเนาะเพราะว่ามันเป็นการค้าการขายนะครับอืม อืมนี่ก็พวกเศษเหล็กเศษหยังนะครับ นอกจากมีผู้มาขายเอาเอาเอาสินค้ามาขายเอาพวกของเก่าของหยังมาขายแล้วยังมีผู้มาซื้อได้พี่น้องเขาจะมาเลือกซื้อของไปใส่นะครับ อ่าบางท่านก็อาจจะมาเลือกซื้อเศษเหล็ก ไปออกไปเชื่อมไปต่ออ่าบางท่านก็อาจจะมาหา ซื้อ อาจจะเป็นถังแก๊สที่ยังดีอยู่พวกหม้อพวกหยังยังยังดีอยู่สินะซื้อไปใส่ไปหยังในในบ้านในหยังเนาะ นะครับก็บ่แม่นว่าคันขึ้นซื้อว่าของเก่าก็บ่แม่นว่าสิสิห้างอย่างเดียวเสมอไป <coughs> ลมเผาท้อง <coughs> ของดี ของที่มันดีมันใส่ได้ก็ยังมีอยู่เถอะนะครับบ่แม่นว่าสิ ร้านรับซื้อของเก่าแล้วสิห้างอย่างเดียวเด้อ เนาะ คนห้างในซื้อบ่เนาะ <laughs> ซื้อแต่ของห้างคนห้างได้ซื้อบ่น้อยเนาะ อ่ะอันนี้ก็พวกโลโล่ขอบประตู นะครับก็สามารถเอาน้ำมาขายได้แล้วมันบิดมันเบี้ยวมันห้างซื้อมาแล้วมันบ่ถือมันเข้า วงกบบ่ได้เขายังบ่ได้ขายเป็นของห้างเนาะนะครับ อ่า ท่านที่มักของโบราณโบราณก็มีพวกตะเกียงโบราณนะตะเกียงโป๊ะตะเกียงหยังเนี่ยก็สามารถ